สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพิมพชากาคำนะคะ กับรายการหวานหมูบายหมูหวานค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ยังคงพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพูดไปคุยกับแขกรับเชิญ แล้วก็พาไปชิมอาหารอร่อยๆนะคะ ซึ่งแขกรับเชิญวันนี้เนี่ยเป็นนักร้องหนุ่มนะคะ วงไทเทเนียม แต่ว่าจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยหมูหวานจะชวนไปชิมก่อนนะคะ แถวแถวถนนสีลมนะคะ ก็คือทงคัตสึที่ทำมาจากหมูเป็นอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะอ่ะไปที่ร้านกันเลยดีกว่านะคะ ไม่ต้องได้เดากันเยอะนะคะ ไปกันเลยค่ะ และขณะนี้นะคะ หมูหวานก็อยู่ที่ร้าน MAISEN นะคะ อยู่กับเจ้าของร้านคุณเจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านอาหารญี่ปุ่นในโลกนี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
แล้วทำไมร้านนี้ถึงพิเศษกว่าร้านอื่นคะ
อ๋อก็ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่มีเอ่อความเก่าแก่ถึงห้าสิบปีอะนะครับเขาทำทงคัตสึอย่างเดียว
อือฮึ อืมคุณเจมส์ทำมาถึงห้าสิบปีเลยเหรอคะ
ทำมาแล้วถึงห้าสิบปี อ๋อไม่ใช่ครับเชฟญี่ปุ่นเชฟญี่ปุ่น
<laughs> อ๋อเชฟญี่ปุ่น
ใช่ คือ head chef ของร้านนี้เนี่ยผมเคยถามเขาว่าเอ่อคุณเริ่มทำทงคัตสึตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อือฮึ
เขาบอกว่าเขาเริ่มทำตั้งแต่อายุสิบแปดและตอนนี้เขาอายุหกสิบเอาแล้วคุณทำอาหารญี่ปุ่นอย่างอื่นเป็นหรือเปล่า
อืม อือฮึ
เขาบอกว่าผมทำไม่ได้ครับผมทำได้แต่ทงคัตสึ
โอ้เป็นเซียนทงคัตสึเลยก็ว่าได้เพราะว่าที่ญี่ปุ่น
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ ทั้งชีวิตทำมาอย่างเดียว
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาใครทำอะไรเนี่ยเขาทำจริงเนาะเขาตั้งหน้าตั้งตาทำจนแบบว่ารู้แจ้งไปเลยอะไรอย่างนี้
ครับ ใช่ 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 ใช่ใช่เป็น specialist ทั้งนั้นเลยครับ
อือฮึ specialist นะคะ
ครับผม
ที่นี่เป็นสาขาแรกสาขาเดียวในเมืองไทยและก็
ในเมืองไทยใช่
ในเมืองนอกต่างประเทศด้วย
ใช่และในต่างประเทศด้วยครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็เอ่อบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ออกนอกประเทศเยอะจนช่วงหลังๆเนี่ยครับพอเขาเริ่มเข้ามา manage ปุ๊บเขาก็เริ่มมองออกไปต่างประเทศแล้วก็เราก็เป็นที่แรกที่ที่เขามอง
อืม ค่ะ
พอดีกับที่ผมไปติดต่อเขาพอดี
อืมอืมแล้วทีนี้เราจะมาพูดถึงความพิเศษของทงคัตสึที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าถ้าพูดว่าทงคัตสึร้านไหนก็มี
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ปะ เออแต่ว่าร้านนี้เนี่ยมันพิเศษยังไงบ้าง
อาที่นี่มีข้อพิเศษอยู่สามอย่างก็คือวัตถุดิบหลักอยู่สามอย่างอะนะครับของทงคัตสึที่นี่ก็คืออยู่อย่างแรกคือเนื้อหมู
ค่ะ อือฮึ
เนื้อหมูที่นุ่มมากจนตัดด้วยตะเกียบได้เป็นสโลแกนของเขาอันืนี้ก็จะมีวิธีการหมักเนื้อหมูสูตรพิเศษของ
อ ม ค่ะ
MAISEN เนี่ยใช้เวลาหมักถึงสามวันนะครับ
อืม
ต้องครับ
แล้วอันที่พิเศษมากๆที่จะเป็นทงคัตสึได้เนี่ย
ครับ
ก็คือ
เกล็ดขนมปัง
เกล็ดขนมปัง
ใช่
ได้ข่าวว่าลงทุนผลิตเองเป็นพิเศษเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับก็คือพอดีทาง MAISEN ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาใช้เจ้าที่ผลิตเกล็ดขนมปังที่ญี่ปุ่นที่นู่นเนี่ยแล้วเจ้าที่นู่นเนี่ยก็มีบริษัทอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
โรงงานที่ผลิตเกล็ดขนมปังให้เราที่นี่ก็เป็นโรงงานบริษัทเดียวกับที่เขาผลิตให้ MAISEN ที่ญี่ปุ่น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออกมาเป็นสูตรเดียวกันเป็นสูตรพิเศษของเขาที่เวลาอบเนี่ยทำให้มันเอ่ กรอบทำให้มันไม่อมน้ำมันแล้วก็มันเบานะฮะเวลาทานเข้าไป
อือฮึ อืมอืมอืม
แล้วก็เอ่ออย่างสุดท้ายใช่ลืมบอกก็คือตัวซอสตัวซอสทงคัตสึเนี่ยเรา
อืม อ่า
import เข้ามาจากญี่ปุ่นเลยเพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
ขนาดในที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่มีมีซัพพลายเออร์ที่ทำให้เขาแค่ที่เดียวเท่านั้นที่ทำออกมาได้อร่อยขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโรงงานนี้โรงงานเดียวที่ทำได้ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ อ
แล้วเขาก็ส่งมาให้เราด้วยที่เมืองไทย
ืม อืมอืม
ตัวซอสทงคัตสึเนี่ยทำมาจากผักและผลไม้สดของญี่ปุ่นเลยนะครับ
อืมตัวไหนคะตัวไหน
มันจะมีทั้งสองแบบนะครับ
อ่าฮะ
จะมีแบบเขาเรียกว่าอามากุจิแปลว่าซอสออกหวาน
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋ออามากุจิแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นยังไงคะ
แล้วก็อีกอันก็จะเป็นคารากุจิจะเป็นซอสออกเปรี้ยวหน่อยคล้ายๆซอสเปรี้ยวบ้านเราเนี่ยแหละ
อ๋อค่ะ
ครับถ้าเกิดเราทานซอสเราเบื่อแล้วเนี่ยที่นี่ก็จะมีตัวเกลือพิเศษสูตรไมเซนเป็นเขาเรียกว่า
อือฮึ
spice salt นะที่ญี่ปุ่นก็คือจะเป็นเกลือผสมกับเครื่องเทศต่างๆที่ทานพร้อมกับตัวพริกพริกที่ผสมกลิ่นยูสึไอ้เปลือกเปลือกมะนาวญี่ปุ่นนะครับ
อืมอืมอืม อือฮึ อ่าฮะ
ก็จะมีกลิ่นกลิ่นที่เป็นญี่ปุ่นเข้าไปใช่
อ๋อ แม้แต่พริกป่นเขาก็ไม่ธรรมดานะคะพี่น้องคะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบทานกับเกลือกับพริกมากกว่าเพราะว่า
อืม
มันทำให้ได้รสหมูจริงๆ
อ
พอืถ้าเราใส่ซอสเข้าไปเนี่ยรสซอสมันก็จะกลบ
ม กลบอ๋อ
รสหมูไปหมดใช่มันก็จะไม่ได้รสหมูจริง
ค่ะ อ่าฮะอันนี้เรามาไล่เลยแล้วกันนะคะว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยจะต้องเมนูเด็ดอะไรบ้าง
ๆอ่าครับ
ก็คืออันอันดับแรกเลยคุโรบุตะ
ครับอันดับแรกเลยก็คือตัวหลักตัวหมูดำคุโรบุตะทงคัตสึนะครับมีทั้งสันในสันนอก
อืม ค่ะ อือฮึ
หมูดำเนี่ยมันเป็นพันธุ์พิเศษที่ชื่อว่าเบิร์พันธุ์เบิร์กเชียร์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็หมูพันธุ์เบิร์กเชียร์เนี่ยมันจะมีมันแทรกอยู่เยอะกว่าหมูธรรมดาทั่วไป
อื ม
ถ้าถ้าพูดถึงถ้าเทียบกับเนื้อมันก็จะเหมือนเหมือนเนื้อวากิวที่ว่าที่คนืไทยเห็นแล้วมันจะมี
อ ม
marbling ที่มันจะเป็นมันแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อเยอะ
อืมก็สั่งมาเป็นเซตนะคะ
ๆใช่
ข้าวหมดเนี่ยก็สั่งได้ตลอดเวลาไม่คิดเงินเพิ่มอืม
ใช่ ครับ ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือ
ครับก็คือตัวแซนด์วิชอะนะฮะ
อือฮึ
ตัวแซนด์วิชที่เอ่อที่ญี่ปุ่นเขาก็ขายดีมาก
ค่ะ
เป็นตัวหลักของเขาเลยที่ญี่ปุ่นที่นู่นเขาขาย
อือฮึค่ะ
take away นะครับ Pocket Sandwich
อือฮึ
Pocket Sandwich อันนี้เราถ้าเห็นเนี่ยมันจะตัดหั่นครึ่งอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมันยังไม่ได้หั่นเนี่ยมันจะปิดมันจะเป็นกลมๆแล้วก็ปิดเขาเรียกว่า
ค่ะ จะเป็นกลม
Pocket Sandwich เพราะเอ่อมันกลมๆเนี่ยมันใส่กระเป๋าได้เลย
ๆใส่กระเป๋าได้อืม
แล้วก็เวลาคนญี่ปุ่นเขาเดินเดิน
อืมอืมอืม
เดินทางบ่อยใช่ไหมขึ้นรถไฟขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเขาหิวเขาเดินกินเขาก็หยิบ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ข้างในก็จะมีให้เลือกสามไส้นะฮะก็จะเป็นไส้เอบิคัตสึซึ่งเป็นกุ้งกุ้งสับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นไส้หมูแล้วก็เป็นไส้หมูบดกับชีสครับ
อือฮึ อืมอืม
ก็รสชาติอร่อยมากดีมากคนไทยทานแล้วก็ชอบกัน
อืม ค่ะ
ทุกคนใช่
ซึ่งเป็นเมนูขายดีนะคะ
ใช่ครับ
ถ้ามาหลังสามโมงเย็นนี่หมดนะคะ
ใช่ครับช่วงนี้ผลิตไม่ค่อยทันครับต้องขอโทษจริงๆสำหรับลูกค้าที่มา
<laughs>
โดนบ่นมาก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นไข่ม้วนใช่ไหมคะ
ครับไข่ม้วนนี่ก็ค่อนข้างลูกค้ามาตอนนี้ก็สั่งกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะฮะไข่ม้วนของไมเซนเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
มันจะพิเศษกว่าที่อื่นก็ตรงที่ว่าข้างในมันจะข้างในมันจะมีน้ำ
อือฮึ
น้ำน้ำซุปอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นกัดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลออกมา
อ๋อ อืม
ทำให้มันชุ่มชื่นแล้วก็ลื่นคออร่อยแล้วก็ออกออกหวานหวานอร่อยมากคนไทยชอบครับ
อืมอืมอืม ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครต้องการแบบ healthy หน่อยไม่ต้องการของทอดของมัน
ครับ
ก็มีแซลมอน
ใช่ก็มีแซลมอนย่างที่คนไทยก็เอ่อ
อือฮึ อือฮึ
คุ้นเคยกันอยู่แล้ว
อือฮึแล้วก็อีกอันหนึ่งที่หาที่อื่นไม่ได้เลยก็คือสลัดปูใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับตัวนี้จะเป็นสลัดปูสูตรของ MAISEN ที่เขาทำเขาบอกว่าเขาทำมาตั้งแต่เปิดร้านน่ะก็ห้าสิบปีละ
โอ
นะครับ
้
ก็จะเป็นแตงกวาผสมกับมายองเนสผสมวาซาบิแล้วก็จะมีเกล็ดเอ่อปูฝอยอยู่ข้างบน
อือฮึ อืม
ก็ทานแก้เลี่ยนได้ก็ดีอร่อย
อืมอืม
เย็นๆเผ็ดๆนิด
อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในข้าวอบค่ะก็เลยลืมไปเลยนะคะ
ๆโอ้ใช่ผมลืมไปเลยเพราะมันปิดอยู่
อันนี้ก็คือ
ตัวนี้ก็คือข้าว ข้าวหน้าเอ่อไข่
อือฮึ
คัตสึด้งครับ
คัตสึด้ง
แล้วก็จะเป็นรสหวาน เอ่อซอสออกหวานแล้วก็ทำให้ทำให้เอ่อเวลาทานหมูแล้วมันจะไม่ค่อยเลี่ยนมาก
อ๋อ ค่ะ ถ้าเวลาคุณเจมส์ทาน
ครับ
เมนูนี้เนี่ยมักจะใช้ทานกับซอสอะไร
อ๋อผมไม่ใส่ครับผมชอบทานอย่างนั้นแต่ว่าผมอืมแต่ว่าผมเห็นคนไทยก็ใส่พริกใส่เกลือกัน
เปล่าๆเลย อืมแล้วทีนี้ขนมหวานร้านนี้ก็มีหลายเมนูด้วยกันนะคะ
ครับ ครับก็จะมีตัวเป็นไอศกรีมชาเขียวซึ่งไม่ได้โชว์นะฮะแล้วก็จะมีตัวเป็นอัลมอนด์พุดดิ้งตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ อัลมอนด์พุดดิ้งนี่พิเศษยังไงบ้างอะคะ
เอ่อก็จะมีกลิ่นหอมของอัลมอนด์นะครับเป็น
อือฮึ
เป็นขนมหวานที่คนญี่ปุ่นค่อนข้างค่อนข้างจะคุ้นเคยแต่คนไทยถ้าทานครั้งแรกอาจจะอาจจะโดนกลิ่น
อือฮึ
ทำร้ายนิดนึง
อ๋อเพราะ
เพราะว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างแรงครับใช่
กลิ่นของถั่วใช่ไหมคะ
ใช่เป็นกลิ่นอัลมอนด์นะครับ
ที่คนอาจจะนึกว่าเอ๊ะ
มันจะกลิ่นออกเชอร์รี่เชอร์รี่นิด
มันมันมัน อ่าแล้วก็มีโกจิเบอรี่ใช่ไหมอยู่ข้างบน
ๆครับใช่ครับใช่ครับ
อือฮึส่วนไดฟุคุเนี่ยมีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ต้องรอหน้า
ครับไดฟูกุ ครับ กำลังจะมาครับกำลังจะมาเร็วๆนี้
สตรอเบอรี่ อือฮึอันนี้ก็เป็นอีกอันที่น่าสนใจมากๆนะคะถ้าสมมุติว่าอยากจะมาชิมที่ร้านนี้
ใช่ ครับ ครับ ครับ
มาที่สีลมคอมเพล็กซ์เลย
อ่าสีลมคอมเพล็กซ์ชั้น บี หนึ่ง ครับ
อือฮึ
ลงมาถ้าลงมาจากเอ่อตัวถนนก็อยู่ทางขวามือลงมาก็จะเห็นเลย
อือฮึ
ครับ
เปิดทุกวันตามเวลาของห้าง
ใช่ครับก็สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มทุกวัน
อือฮึ ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้คุณเจมมีอะไรอยากจะจะฝากถึงคุณผู้ชม
ครับก็อ่าร้าน
บ้างไหมคะ
MAISEN ก็เป็นร้านที่เอ่อผมได้ตระเวนชิมมาทั่วญี่ปุ่นแล้วก็เป็นร้านที่อร่อยที่สุดจริงๆนะฮะ
อือฮึ
ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้มาชิมกันแล้วก็ลองมาอุดหนุนกันดูครับ
อืมเอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณคุณเจมมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะแล้วต่อไปนะคะไปพบกับช่วงหมูหวานชวนคุยได้เลยนะคะ ช่วงหมูหวานชวนคุยวันนี้นะคะ หมูหวานก็มาที่ร้านที่นั่งสบายๆนะคะ อยู่แถวทองหล่อซอย สิบเอ็ด นะคะ มาพบกับนักร้องคนหนึ่งค่ะ โอ้โห เขาโด่งดังมากๆเลยนะคะ คุณเดย์ไทเทเนียมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อือหือ เพิ่งกลับมาจากเกาหลีสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงเกาหลีนะคะ เรามาเท้าความกันสักนิดนะคะ
ฮะ
คุณคุณเดย์วงไทเทเนียมเนี่ยดังมานานมากแล้วใช่ไหมคะ
ก็ทำมาร่วมๆก็เมื่อสิบสองปีสิบสามปีแล้วฮะแล้วก็
สิบสามแล้ว
ใช่แล้วก็มีเพิ่งมีเอ่อสิบเอ่อสิบปี anniversary เราไปครับเมื่อเร็วๆนี้ฮะ
อืม อืม นะคะ
<chuckles>
ก็อย่างที่ทราบกันใช่ไหมว่าวงนี้เนี่ยก่อตั้งไฮโซมากๆ
ครับ
มาจากเมืองนอกเลยทีเดียว ไหนลองเล่าย้อนคร่าวๆสักนิดได้ไหมคะ
ก็เราอยู่กันที่นิวยอร์กนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนสมัยนู้นอ่าเอาจะเริ่มเอางี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วผมเจอขันเงินตั้งตั้งแต่ตอนอยู่
อือฮึ อือฮึ
high school แล้วกันตอนที่อยู่ซานซานฟรานนะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็ทำเพลงกันผมก็ชอบทำเพลงอยู่แล้วแล้วก็ดีเจทำเพลงไปเสร็จพอขันเงินเขากลับมาที่นี่มาทำเทปผมก็ยังเรียนอยู่เสร็จแล้วก็เขาก็กลับไปแล้วตอนนั้นผมก็เลยได้บังเอิญได้เจอเวเวเขาก็กลับไปพอดี
อือฮึ อืม
ก็เลยสนิทกันแล้วก็เลยเริ่มทำเพลงกันมาตั้งแต่ตอนนั้นครับผมถ้าเป็นคร่าว
อืม อืม อันนี้ก็คือเล่าย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนะคะ
ๆสิบสามปีที่แล้ว
โอ้โห ดูมันยาวนานมากๆเลยนะคะแล้วก็ผลงานทั้งหมดเนี่ยกี่อัลบั้มคะ
<laughs> ฮะ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าอัลบั้มแล้วครับห้าอัลบั้มล่าสุดเนี่ยครับ
อือฮึ เรียกได้ว่าทำอัลบั้มกันไปแบบไม่รีบร้อน
ไม่รีบร้อนค่อยๆใช่ใจเย็นๆ
ค่อยๆทำกันไป อ่า ใจเย็นๆ แล้วก็เห็นบอกว่าล่าสุดนี้ก็มีซิงเกิลที่กำลังจะออกด้วย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
นะคะ ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ซิงเกิลนี่เป็นอ่าอัลบั้มที่เราทำเป็นพิเศษเราจะไปขายที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็
อืม
ขายที่เมืองไทยด้วยก็ชื่อว่า
อือฮึ
Love of My City นะครับก็เป็น collaboration กับอ่านักร้องคนหนึ่งเป็น
อือฮึ
อาร์ แอนด์ บี ที่ดังที่ดังเหมือนกันที่อ่าญี่ปุ่นชื่อ Big Ron ครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเพลงประมาณแบบว่าอ่ารักเมืองของเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะร้องเพลงว่าเออเขารักญี่ปุ่นยังไงแล้วเราก็รักของเรายังไงอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม อ่าฮะ อืม
มิวสิกวิดีโอก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเมืองไทยด้วยญี่ปุ่นด้วยโยโกฮาม่าด้วยกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะแล้วทำไมถึงเป็นญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ ก็เราเคยไปเล่นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นหลายรอบแล้วแล้วเราก็มีเพื่อนที่ญี่ปุ่นเยอะมากแล้วเขาก็สนใจเออทำไมไม่มาออกเทปที่นี่บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราก็เลยเออเราก็น่าจะลองดูนะเราก็เลยทำ
อือฮึ
Underground อ่าตอนนั้นทำชื่อว่าต้มยำซามูไรไปก่อน
อืม
แล้วเสร็จการตอบรับมันก็ดีมากเลยสำหรับ
ค่ะ
คนญี่ปุ่นเขาก็ชอบขนาดเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้มาก
อือฮึ อือฮึ
แต่เขาก็จะเข้าใจพวกเมโลดี้อะไรเงี้ยเขาก็เลยจะบอกว่าเออเฮ้ยมันดีอะไรเงี้ยประมาณแบบว่า Wu-Tang หรือว่าประมาณพวก
อืมอืม อืม
Underground พวกนี้ครับเสร็จแล้วเราก็เลยได้มารู้จักกับค่ายเพลงนี้ชื่อว่า
อือฮึ
Hood Sound
อือฮึ
นะครับก็เป็นค่ายฮิปฮอปที่ดังที่สุดในญี่ปุ่นเลยครับ
อืม อืมอืม
นับได้ว่าดังที่สุดแต่เราก็เลยชวนเรามา
ล่าสุดนี่เพิ่งไป แสดงคอนเสิร์ตที่เกาหลี
ที่เกาหลีใช่ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องไปดิวกับเกาหลีอีกด้วยเปล่าคะ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็เจอ แรปเปอร์คนหนึ่งที่เอ่อที่เกาหลีครับ
เป็นงานอะไรนะคะที่เราไปมา
เป็นเอ่อชื่อว่าคูมอนเอ่อเป็นเอ่อ conference นะครับแล้วไปเจอพวกอ่าโปรดิวเซอร์ไปเจอพวกทำงานในวงการบันเทิงวงการดนตรี
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ได้ไปเจอกับคนที่จัด festival อะไรเงี้ยเราก็
อือฮึ
เขาก็เชิญชวนเราไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเราก็มีshowcase
อืมอืม
ประมาณ สิบห้า นาทีให้เขาดู
อ
ครับผมก็ประมาณ
ืม
สี่ห้า เพลงอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาก็โอเคตอบรับโอเค
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเพลงภาษาอังกฤษเราไปเราไปป้อนดูว่าเขาจะสื่อรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยเออก็สนุกดีครับสนุกดี
อืม อืมเรียกได้ว่าสื่อมวลชนที่โน่นให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมเข้ามาโอ้ยเมืองไทยมี
ครับครับผม
วงเก่งๆแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ ใช่เขาไม่นึกว่าเอ๊ะจะมีฮิปฮอปด้วยเหรอเมืองไทยอะไรเนี่ยเออแต่ตอนนี้เราก็พยายามจะสื่อว่าเออนี่เมืองไทยก็มีของดีเหมือนกันนะ
อ่าอ่าฮะ อืมอืม
ครับ ฮะ
ค่ะก็คือไทเทเนียมนี่นอกจากสามคนจะมารวมกันทำวงแล้วเนี่ยแต่ละคนก็มีงานของตัวเอง
ใช่ใช่ครับฮะ
อีกด้วย นะคะ อย่างอย่างเดย์นี่ตอนนี้ก็
ก็ ตอนนี้ผมทำเอ่อเสื้อผ้าอยู่ด้วยชื่อว่าไน
มีอะไรบ้าง ทำเสื้อผ้า
<laughs> ทำแบบว่าพวก streetwear อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าสไตล์ง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยีนหมวกอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืมอืม อือฮึ
ก็เป็นชื่อว่า Nine Face นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็เอ่อหุ้นกับหัดขันขันเงินด้วยครับผมแล้วก็มีร้านอาหาร
อ่าฮะ ค่ะ
อยู่ตรงเอ่อซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้าชื่อว่าร้านสมิธ
อืม
ฮะเป็นอาหารประมาณฟิวชั่นแล้วก็เราเรียกว่า world food ดีกว่า
อ่าฮะ
ฮะ world food
ค่ะ
อาหารของโลก
อืมมีอะไรบ้างอะ World Food
ก็ส่วนใหญ่จริงๆมันจะเป็นเอ่อสไตล์ที่ร้านนั้นนะมันจะเป็นแบบว่า meat packing อะไรอย่างงี้ฮะ
อือฮึ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเนื้อสำหรับแบบพวกผู้ชายชื่อสมิธก็เป็นช่างแต่ช่างตีเหล็กนะแต่มาอันนี้มาตีเนื้อแทน
อ่า อ่า
<laughs> มี pork chop
เนื้อนี่เละหมดเลยนะ
<laughs> แบบว่าแน่นๆสไตล์ก็เป็นแบบ
<laughs>
butcher แล้วก็เอ่อเหมือน meat packing แบบโรงฆ่าสัตว์โรงเก็บเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
ปืระมาณนั้นครับผม
ม นะคะก็เปิดได้พักหนึ่งแล้วร้านนี้
ใช่
ก็เป็นที่รู้จักกันดีของนักชิมใช่ไหมมีอะไรอีก
ครับผม ฮะ ก็ตอนนี้ก็กำลังทำร้านอาหารเอ้ยไม่ใช่ร้านอาหารคือรายการทำอาหารชื่อ
อืม
The Blink Kitchen
อืมอืมซึ่งเป็นความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กอีกเหมือนกัน
ครับผม ใช่
นะเด็กคนนี้ฝันเยอะเหลือเกิน
เออก็ตอนนั้นตอนฝันที่ทำรายการอาหารก็ทำเล่นๆนะก็เลย
<laughs> อ่า
ชอบดูทีวีทำอาหารอะไรเงี้ยเราก็
อ่าอ่า
มาเล่นกับเพื่อนเออทำอาหารนะถ่ายนู่นถ่ายนี่เราก็ทำอาหารมั่วไปเรื่อยๆเนื้อืสับแล้วก็เอาทุกอย่างมารวมกัน
อืมอืมอืม อืม อ ม กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาเหรอ
กินได้อร่อย
<laughs> กินคนเดียวหรือเปล่า
<laughs> เอาทุกอย่างมารวมกัน <laughs> เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็สับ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 เหมือนแฮมเบอร์เกอร์แต่
อ่าฮะ
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยข้างในนั้นนะ
เอออ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องอาหารนะเดี๋ยวขอวกกลับมาที่ผลงานอีกครั้งหนึ่งได้ปะ
ครับครับ
อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นหนังแบบระดับฮอลลีวูดเลย ตัวเองไปเล่นได้ไงอะเรื่องนี้
อืม ก็เผอิญได้รู้จักกับเอ่อพี่ casting คนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็แต่เขาตอนนั้นเขายังไม่บอกอย่างเรื่องอะไรเขาก็เห็นหน้าตาผมเสร็จแล้วเขาก็เฮ้ยเดย์ลองไป
อือฮึ
cast สิเขาก็เคยได้ยินว่าผมก็ชอบเล่นหนังอะไรอย่างงี้เคยทำหนังอย่างงี้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
ก็เลยเขาเลยชวนผมก็เลยเข้าไปดูเออเอ๊ะหนัง เอามาให้บทมาให้ผมแปลกๆฮะผมก็ไม่รู้
อ่า
เสร็จแล้วก็เออพอเสร็จแล้วก็เขาก็บอกว่าเออ director ชอบนะ
อืม
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
อืม
พอเขาเดินเข้าไป หน้าตาคุ้นๆฮะ
อืม
เออเอ๊ะสรุปว่าเป็นลุคเบซอง <laughs> ลุคเบซองเอ้ย
<chuckles>
ผู้กำกับใหญ่เนี่ยหนังอะไรวะอะไรเงี้ยครับ
เออ
เอาไปมาก็ชื่อว่าหนังชื่อ The Lady เกี่ยวกับอองซานซูจี
อือฮึ อ
แล้วผมืก็ได้ไปเล่นเป็นเหมือนเป็นบอดี้การ์ดของเขามือขวาอะไรเงี้ยช่วยเขา
ม อืม โอ้โหบทเยอะสิเป็นบอดี้การ์ดด้วย
ในหนัง ก็นิดหน่อยครับผม
อ่าฮะซึ่งองซานซูจีนี่ก็รับบทโดย
<laughs> โดยมิเชลโย
มิเชลโยอือฮึ
ครับผม
เป็นไงบ้างไปร่วมงานแล้ว
ก็เป็นอ่าเป็นผลงานที่
<laughs>
<laughs> ต้องบอกว่า professional มากครับ ทุกสิ่งทุกอย่างใน
อ่าฮะ
on time spec ทุกอย่างแล้วก็ on point ทุกอย่างหมดเลยอย่างมิเชลโยเนี่ยเขา
อ่าฮะ
ตอนนั้นเขาต้องลดน้ำหนักประมาณถึง สิบ กิโลถึงมาเล่นบทนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องไปเรียนภาษาพม่าอะไรผมก็ไปเรียนภาษาพม่ามา
เอาก็เป็นพม่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ <laughs>
เออ <laughs> ไปเรียนมาสองอาทิตย์
อือหือ
แล้วก็ได้จำได้นะฮะแล้วมีบทฉากอันนึงฉากแรกฉากใหญ่มาก
อืมอืม
ผมก็เข้าไปในเซต
อืม
เสร็จแล้วก็ลืมบท ลืมภาษาซะ
เอา <laughs> ตายแล้วทำยังไงล่ะ
<laughs> เออ ทำยังไงผู้กำกับแล้วเออไม่เป็นไรงั้น คุณก็เป็นภาษา
<chuckles>
อังกฤษไปเลยแล้วกันตอน
อืมอืม
หลังจากนั้นหนังเลยก็เลยกลายเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ
<laughs> เพราะผืมจำไม่ค่อยได้มันต้องแบบว่าจำสามสี่อันโอ้ยากมาก
ม อ๋อ
ยากเหมือนกัน
แล้ววันนี้เนี่ยเรามีนัดกันที่ร้าน Surface เนี่ย
ครับผม Surface
จะมาทำอะไรกันคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวผมจะทำอ่า snowfish กับอ่า strawberry saute ให้กินครับ strawberry sauce นะครับผมอาหารฝรั่งเศสมันจะมีพวกเนยอย่างเงี้ยเนยนี่แบบทุกอย่างใส่ทุกอย่างก็อร่อยผมชอบเนย
อืม อ่าฮะ อ่าแต่ความจริงแล้วชอบอาหารไทยใช่ไหม
<laughs> สนุกดี ชอบมากครับชอบมากชอบพวกแบบแกงแกงแกงเขียวหวานแกงกะหรี่แกงอะไรพวกนี้ทำยากทำยาก
เออ อ่า ค่ะ แล้วมีอะไรที่ทำได้บ้างอะอาหารไทย
อาหารไทยอ่ะผัดกะเพราครับไข่เจียวครับ
อืม โอ้โหยากนะคะจะทำให้อร่อยเนี่ย
<laughs> ครับผม ใช
อย่าพูดเป็นเล่นไปเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยดีกว่านะคะไปพิสูจน์ว่าเดย์เนี่ยเขาทำเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเข้าครัวไปดูฝีมือของเดย์กันในช่วงหมูหวานชวนคุกนะคะ
่ ครับ ครับ
โอ้โห เข้าครัวไปปื๊ดเดียวนะคะ อะไรนะ Snowfish with
สตรอเบอรี่ซอส
Strawberry Sauce ก็เสร็จสิ้นแล้วว่าทำไมมันทำง่ายอย่างนี้ล่ะคะคุณขา
ครับผม ไม่มีอะไรมากครับสูตรมันตายตัวอยู่แล้ว
อืม เพียงแต่มีขั้นตอนนิดหน่อยนะคะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
เราก็เรียกได้ว่าเอา Snowfish เนี่ยมา
เอามาย่างกับกระทะก่อน
เอามาย่างกับกระทะ
ให้ให้สีมันสวยๆหน่อย
อ่าฮะ
นะฮะเสร็จแล้วก็เอาไปอบสักสิบนาทีหรือสิบห้าแล้วแต่ว่าคุณชอบ
แล้วก็ ไว้ไวน์ใส่ตอนไหน
ไว้ไว้ใส่ตอนที่ทำซอสครับครับผม
อ๋อตอนซอสนะคะ
อ่าชอบไวน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไวน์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 อะไรอย่างนี้นะ
<laughs>
นะ ในที่สุดก็แป๊บเดียวเสร็จนะคะสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยเอาไปประยุกต์นะคะ
ครับผม
ด้วยการเปลี่ยนสตรอเบอรี่เป็นเห็ด
อือฮึ อืม
นะ เห็ดพอชินี่
จ้ะ
เห็ดแชมปิญอง
ครับผม
เห็ดทรัฟเฟิล white truffle black truffle ก็ได้
<laughs> ครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรของผมเลยนะ
อ่า
ถ้าใครจะขโมยไปก็ได้นะครับแต่ต้องมาขอผมก่อน
ไว้เป็นผู้ชายที่ชอบสตรอเบอรี่อ่ะ ใช่ไหม
ใช่เคยทำอะไรให้น้องยาย่ากินไม่รู้ว่าเขายังได้กินไหมแต่เขาได้เห็นที่ผมทำไง
อืม
ก็ดูโอเค
อือฮึ
อยากให้เขามาลองครับ
นอก นอกจากสตรอเบอรี่แล้วเราสามารถที่จะใส่เบอร์รี่อะไรได้อีกบ้าง
ได้ครับเอ่อพวกผลไม้อะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ต้องทำให้มันเหมือนจริงๆมันก็คล้ายๆเกือบกับเหมือนจะทำแจมนะฮะแต่เราก็
อืมอืม
มามาใส่เค็มพวกคาวแทนจริงหรือให้มันเป็นหวานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปลา
อืม
snowfish นั่นกินอย่างงี้กันเปรี้ยวๆมันจะออกเปรี้ยวๆมันๆเค็มๆแต่ผมไม่ใส่เค็มมากเพราะว่ามันจะรสชาติไปกับปลาพอๆกันนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
นึกว่าเห็นว่าพี่หมูหวานเค็มอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ใส่เค็มมากกับตัวเองอีกแล้วนะคะ
ฮะ
สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นพีชก็คงจะหอมเหมือนกันนะ
พีชได้ได้ครับพีชนะแต่ต้องอ่าอาจจะเป็นพวกแซลมอนอะไรอย่างงี้ฮะเพราะว่าแซลมอนมันจะหนาๆแล้วเอารสพีชเข้ามากลบมันอะไรอย่างเงี้ย
นะ อืม อืมนะคะ
สูตรผลไม้
อ่าเอาละค่ะวันนี้นะคะหมูหวานขอบคุณคุณเดย์ไทเทเนียมมากๆเลยนะคะแล้วมีผลงานอะไรอยากจะฝากไหม
<laughs> ครับ ก็ตอนนี้ก็ฝากผลงานอ่าตอนนี้กำลังจะทำอัลบั้มใหม่นะครับที่จะไปออกญี่ปุ่นแล้วก็ขายที่เมืองไทยก็เดี๋ยวซิงเกิลใหม่ก็จะมาเร็วๆนี้นะครับก็ติดตามพวกเราได้ที่
อือฮึ
titanium dot disc นะครับแล้วก็หรือว่าจะติดตามผมก็ไปที่
อืม
Twitter slash sdtaite หรือว่า Instagram นะครับ sdtaite ครับ Facebook นะครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Facebook ได้ครับ
อือฮึแล้วนอกจากผลงานต่างๆแล้วเนี่ยเขายังมีผลงานรายการอาหารเป็นของตัวเองอีกด้วยนะคะซึ่งเขาลืมฝากนะ
อ๋อ ใช่ครับ
<laughs> ชื่อรายการอะไรนะคะ
<laughs> ชื่อว่า The Bling Kitchen นะครับภาษาไทยก็ครัวเงินครัวทองนะครับที่
อ่าฮะ อ้าย ชื่อดูล่อแหลมมากๆเลยนะคะพูดให้ชัดๆหน่อยนะคะ
<laughs> ครัวเงินครัวทองครับผมก็ติดตามได้ที่
อ่าฮะ
YouTube Play นะครับทุกๆวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวก็มีรีรันไปเรื่อยๆถ้าใครอยากจะติดตามก็ไปที่
อือฮึ อืม
Instagram ได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะขึ้นรูปอาหารบ่อยๆ
อือฮึ อืม
นะฮะ ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นดาวยั่วคนหนึ่งนะคะยั่วให้หิวกันทุกวันเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานขอบคุณคุณเดย์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าเรามาฉลองกันหน่อยนะคะ
ได้ครับ
อันนี้ต้องกับไวท์ไวน์ใช่ไหมคะ
ครับไว้
โอเค